ที่จะเข้าสู่พิธีการค่ะขออนุญาตที่จะ แจ้งนะคะสำหรับกำหนดการนะคะที่เราจะมาทำการอบรมกันในวันนี้นะคะว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้างนะคะอบรมหลักสูตรอะไรกันบ้างนะคะสำหรับ ผู้ที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มาใหม่นะคะลงทะเบียนนะคะแล้วก็นั่งตามเก้าอี้ได้เลยนะคะตอนนี้ให้พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะดื่มกาแฟดื่มน้ำดื่มขนมทานขนมกันก่อนค่ะดื่มขนมกันแล้วนะคะทานขนมกันก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะประมาณห้านาทีเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับกำหนดการค่ะในการอบรมในวันนี้นะคะโครงการฝึกอบรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่สองค่ะจัดขึ้นนะคะณห้องประชุมเทศบาลตำบลเทพนครนั่นเองนะคะโดยความร่วมมือนะคะของเทศบาลตำบลเทพนครค่ะร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรค่ะซึ่งวันนี้นะคะนอกจากท่านผู้อำนวยการนะคะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรแล้วนะคะก็ยังมีคณะอาจารย์นะคะที่จะมาเป็นวิทยากรค่ะมาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะทั้งสองหลักสูตรเลยทีเดียวแล้วก็มีน้องๆนะคะมาร่วมในการลงทะเบียนกันในวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทางคณะผู้บริหารก็เริ่มทยอยเดินทางมาแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าสู่พิธีการกันนะคะตอนนี้ก็มีทั้งในส่วนของพี่น้องกลุ่มสตรีของเรานะคะผู้สูงอายุนะคะคนพิการรวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นผู้นำหมู่บ้านด้วยวันนี้เข้าอบรมกันอย่าง หนาแน่นกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆที่มา ลงทะเบียนใหม่กันสักนิดนึงนะคะกำลังทยอยลงทะเบียนกันอยู่นะคะ เราจะได้เข้าสู่พิธีการแล้วก็การอบรมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สำหรับกำหนดการค่ะในช่วงเช้านี้นะคะพิธีเปิดค่ะจะเริ่มตั้งแต่ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเป็นพิธีเปิดโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทพนครนะคะท่านนายกนเรศ อินทปัตค่ะแล้วก็ต่อด้วยพิธีลงนามนะคะในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือค่ะระหว่างวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรนะคะโดยผู้อำนวยการค่ะผอ.สุชาติมณีรัตน์นะคะและท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทพนครนะคะท่านนายกนเรศ อินทปัตค่ะ หลังจากพิธีลงนามเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะเราก็จะเข้าสู่การอบรมนะคะเรียกได้ว่าเข้มข้นเลยทีเดียววันนี้สองหลักสูตรด้วยกันนะคะนั่นก็คือการทำเห็ดสวรรค์นะคะเป็น ท่านอาจารย์นะคะจากแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรนะคะและในช่วงบ่ายค่ะเราก็จะได้ทำการอบรมนะคะรับความรู้ค่ะจาก ท่านอาจารย์นะคะวิชาแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรเช่นเดียวกันสำหรับหลักสูตรการทำแหนมนั่นเองนะคะเเชื่อได้ว่าทุกท่านในที่นี้นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะลงรายชื่อลงทะเบียนกันไว้ในส่วนของการทำเห็ดสวรรค์นะคะบางท่านก็ลงรายชื่อไว้ในการทำแหนมนะคะแต่ว่าในระหว่างที่ทำเนี่ยบางท่านจะที่สนใจนะคะถ้าเราลงรายชื่อทำ เห็ดสวรรค์แล้วอยากเห็นว่าเขาทำแหนมเป็นยังไงเราก็สามารถดูได้นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะจริงๆแล้วทำได้ทั้งสองอย่างเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรนี้นะคะในช่วง เที่ยงค่ะเราก็จะมีอาหารกลางวันนะคะเราจะร่วมรับประทานอาหารกลางวันพร้อมๆกันด้วยนะคะแล้วก็ในช่วง สิบหกนาฬิกานะคะก็อบรมเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะมีการอบรมอาชีพพร้อมกับการตักบาตรในช่วงตอนเย็นด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ทั้งสองโครงการอบรมสำหรับการทำเห็ดสวรรค์แล้วก็การทำแหนมนั่นเองนะคะเชื่อได้ว่าหลายท่านคงจะได้รับความรู้แล้วก็นำไปประกอบอาชีพเสริมกันได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับบางท่านนะคะ เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่มาลงทะเบียนกันอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะ อีกประมาณห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะเพราะว่าตอนนี้ท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวให้ท่านพักสักครู่นะคะเราก็จะมาเข้าสู่พิธีการกันนะคะ ตอนนี้ผู้เข้าอบรมก็เดินทางมาลงทะเบียนเรียกได้ว่าเกือบเกือบเต็มที่นั่งนะคะสำหรับที่นั่งที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้ สำหรับการอบรมค่ะการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นนะคะซึ่ง เราจัดขึ้นนะคะวันนี้เป็นกิจกรรมที่สองซึ่งก็เปิดโอกาสให้กับกลุ่มเยาวชนนะคะกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุนะคะคนพิการและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงผู้ที่สนใจในการประกอบอาชีพเสริมด้วยนะคะได้เข้ามาร่วมทำการอบรมกันในวันนี้นะคะและในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรนะคะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งโครงการนะคะเราจะสังเกตได้จากป้ายด้านหน้านะคะสองป้ายด้วยกันสำหรับโครงการฝึกอบรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเทศบาลตำบลเทพนครแล้วก็อีกหนึ่งป้ายด้านข้างนะคะป้ายสีขาวก็จะเป็นในส่วนของโครงการจากอาชีวะสูงวัยนะคะอาชีวะเพื่อสตรีและผู้ต้องขังนะคะค่ายทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่มาร่วมทำการอบรมไปพร้อมๆกับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ผู้เข้าร่วมอบรมก็ลงทะเบียนกัน เรียบร้อยนะคะเกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตอนนี้ในส่วนของคณะผู้บริหารนะคะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเทพนครรวมถึง คณะอาจารย์นะคะรวมถึงผู้เข้าโครงการก็เดินทางมาถึง
แล้วไอ้หมูป่าไม่มีกินได้ไงวันนี้
สถานที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลเทพนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ กบเขียด
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีการนะคะในส่วนของพิธีเปิดนะคะโครงการอบรม
หาไม่พอก็เป็นไปเลย คนขอก็ไม่ต้องหากันนะ
ฝึก อบรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แม่น้ำไปเลยเดินข้ามได้
นะคะ
ไปหาใหญ่ไว้บ้านเมือง กระดานมันสุดขึ้นไม่ได้เลย
ค่ะก่อนที่เราจะ เข้าสู่พิธีเปิดนะคะขออนุญาตแนะนำนะคะในส่วนของผู้บริหารนะคะเทศบาลตำบลเทพนครค่ะ ท่านแรกนะคะท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลเทพนครค่ะท่านนายกนเรศอินทปัตย์ค่ะ ค่ะตามมาด้วยท่านที่สองนะคะนายชัยวัฒน์วัฒนศิริค่ะรองนายกเทศมนตรีตำบลเทพนครค่ะ ค่ะตามมาด้วยท่านที่ปรึกษานะคะขออภัยค่ะตามมาด้วยหนึ่งท่านนะคะท่านเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลเทพนครเช่นเดียวกันค่ะนายประภัยพงษ์เรืองค่ะอยู่ด้านหลังเลยนะคะ ค่ะตามมาด้วย นายจักรแสงเมค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเทพนครค่ะ ต่อด้วย ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเทพนครนะคะ นายธนาดรบุญมุงค่ะ นั่งอยู่กับพวกเราด้านหลังเลยนะคะนายประทีปแย้มเอี่ยมเจริญค่ะ นางมรินทร์ประสิทธิ์เขตกิจค่ะ นายสิทธิพงษ์บุญพุ่มค่ะ นายสิงห์ขอนที่ลึกค่ะ ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยคณะที่ปรึกษาคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเทพนครนะคะนายสุเทพประจวบพรค่ะ อาจารย์สุพจน์ยิ้มงามค่ะ ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะนั่งอยู่ด้านหลังนะคะนายสมนึกสร้อยฟ้าค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของหัวหน้าส่วนราชก นะคะอีกหลายท่านเลยทีเดียวนะคะวันนี้มาร่วมทำกิจกรรมกับเรานะคะอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะคะทั้งในส่วนของสำนักปลัดเทศบาลนะคะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะและอีกหลายส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะวันนี้ก็มาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยนะคะและอีกหนึ่งท่านขาดไม่ได้เลยนะคะท่านเป็นปลัดเทศบาลตำบลเทพนครค่ะท่านปลัดวันเพ็ญอินทรสูตรค่ะนั่งอยู่ตรงหน้าเราเลยนะคะสำหรับท่านปลัดวันเพ็ญนะคะ ก็ วันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วค่ะเราจะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการฝึกอบรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแก้ไขปัญหา